สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่บ้านโนนจาน ตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ จะพาทุกท่านไปดู การก่อสร้างประตูระบายน้ำบริเวณของห้วยสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานข้ามลำห้วยสำราญนะครับ สะพานห้วยสำราญน้ำคำโพนะครับชื่อนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศนะครับของการ ก่อสร้าง ประตูระบายน้ำแล้วก็ มีการสร้างคอนกรีตป้องกันตลิ่งพังด้วยนะครับบริเวณนี้ตรงด้านโน้นนะครับของใหม่นะครับที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เป็นของเก่านะครับเดี๋ยวเราจะไปดู การก่อสร้างความคืบหน้ากันนะครับโอ้คุณผู้ชมถนนขึ้นเละแต่น้อยเนาะสิไปได้บ่ล่ะพี่น้องมาเนี่ย อ่ะตอนนี้ก็ข้ามมาได้แล้วนะครับ ข้ามตรงที่ดินโคลนเลอะๆนะครับอย่างทุลักทุเลเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ความคืบหน้านี่ครับเป็นของใหม่นะครับเปลี่ยนทางน้ำนะครับประตูระบายน้ำบริเวณห้วยสำราญ ตรงนี้คือของใหม่นะครับ อันนี้ของเก่าอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ประตูระบายน้ำปากห้วยสำราญนะครับเขาใช้ชื่อว่าประตูระบายน้ำปากห้วยสำราญตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับของเก่าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงโน้นเป็นของเก่านะครับที่สร้างใหม่นะครับทางด้านโน้น นั่นแหละครับตัวสร้างใหม่เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเดินชมบรรยากาศครับ เดี๋ยวมาเดินชม บรรยากาศแล้วก็ความคืบหน้ากัน อันนี้เป็นอันเก่านะครับเป็น ปากประตูระบายน้ำเก่านะครับอันที่ผมกำลังพาทุกท่านเดินชมอยู่นี่นะครับอันนี้อันเก่าอันใหม่ก็โน่นแหละครับกำลังสร้างอยู่ทางด้านโน้นนะครับ นี่นะครับอันเก่าครับอันนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนทางน้ำเลยนะครับ น้ำตรงนี้ก็จะไม่ไหลมาแล้วนะครับน่าจะเป็นการ เปลี่ยนให้ทางน้ำไหลไปทางด้านอันใหม่เลยนะครับทางด้านโน้นนะครับ อันนี้เป็นอันเก่านะครับประตูปากประตูระบายน้ำอันเดิมอันเก่าคืออันนี้นะครับ อันใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ทางด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเปลี่ยนทางน้ำใหม่เลยนะครับ อันนี้ทางน้ำอันเดิมที่น้ำจะไหล อันนี้ก็เปลี่ยน ให้น้ำมันมาไหลอยู่ทางประตูระบายน้ำอันใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนให้ทางน้ำ ไหลมาทางนี้เลยนะครับ โอ้ น้ำก็ไหลแรงพอสมควรนะครับน้ำในลำห้วยสำราญตอนนี้นะครับ นี่ครับอันใหม่นะครับกำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้นะครับ ทางด้านโน้นก็เป็น สะพานข้ามนะครับสะพาน ห้วยสำราญน้ำคำโพนะครับชื่อสะพาน ด้านโน้นนะครับ ตอนนี้น้ำก็ ไหลแรงพอสมควรนะครับหรือว่ามันแคบก็ไม่ทราบนะครับ ตรงนี้นี่ไหลแรงพอสมควรนะครับ แต่ถ้า ปากประตูระบายน้ำเสร็จนะครับทางน้ำก็จะเป็นไหลผ่านทางด้านโน้นแหละครับเขาก็จะทำให้เปลี่ยนทางน้ำไปทางด้านโน้นนะครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ